คนฟังเสียงกรอบ
Et galope aux quatre coins de France pour délivrer ses lettres cachetées.
อืม
De pièges photographiques cherche dans le
ดูสิสุกยัง อืม กรอบอยู่นะ สำหรับคนที่ไม่อยากกินน้ำมันนะคะ ไม่ต้องทอด เราเปิดไฟร้อยแปดสิบแล้วก็ประมาณยี่สิบนาที ได้อย่างนี้นะคะทุกคน กับขนมจีนก็อร่อย ผมมาตัด อืม แล้วก็ราดน้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มไก่นิดหนึ่ง ตามจริงมันต้องใส่เส้นขนมจีนด้วยนะ ซื้อห่อใหญ่มานะคะ มันสุกแล้วแต่ว่ามาอบอีกรอบหนึ่ง ห่อประมาณสิบยูโรกว่านะคะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือใส่พริกป่นนะคะทุกคน นี่ ใส่คนอร์ไหม หอมมาก อืม มะกอกใส่โหลไว้นะคะ อันนี้แบบมีพริก อืม ยังไม่กรอบ ต้องให้มัน ให้มันเย็นๆ กินแล้วก็ตดแข่งกันนะ นี่ทุกคน น่ากินมากทุกคน นี่ทุกคนมากินพิซซ่าค่ะ นี่ ขอบหนานุ่มนะจ๊ะ มันจะมีขอบบาง แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยชอบกิน ชอบกินขอบหนา ว้าย ดูใกล้ๆจ้า ชีสนะคะทุกคน กลิ่นกระเทียม อืม ตกแต่งใบหน้าตัวเองนะคะ ใส่อันนี้มันจะเข้ากันไหมเนี่ย คืออะโวคาโดถ้าไปเสียบดินนี่มันก็ขึ้นนะ เพราะว่าเราเคยปลูกขึ้น เตรียมอบจ้า คือเตาอบนี่เราจะทิ้งนะ คือนานมากอะ น่ากินมาก กินขนมปังกับข้าวต้มแทนปาท่องโก๋ ชิมกันจ้า รสชาติเป็นยังไง อืม หวานกว่าสีเขียว สีเขียวมันจะเปรี้ยว คือลูกใหญ่มาก กีวีสีเหลืองมันจะอร่อยนะคะ หวาน ลูกใหญ่ด้วย นี่ แบ่งพริกปลาร้าเป็นกล่องๆนะคะ นี่ แช่แข็งไว้นะคะทุกคน หิวแล้วก็มาอุ่นแป๊บเดียวจ้า